โอ้ย พี่น้องเอ้ย วันนี้แดดดีคักพี่น้องเอ้ย อากาศอุ่นๆ จ้ะ เหมาะสำหรับการทำงานสวนนอกบ้านจ้ะพี่น้อง ป้ากวางก็จะมารื้อถอนพืชผลผลิตเก่าๆ ของปีที่แล้วออกนะคะ ลุงทอมมี่เขาจะทำสวนของเขาต่างหากค่ะ เราจะแบ่งกันปลูกนะคะ เราไม่ปลูกรวมกัน ป้ากวางจะหาอุปกรณ์ไปถอดถอนต้นไม้เก่าของป้ากวางนะคะ ก็จะเป็นพวกกรรไกร พวกมีดตัดลวด พวกอะไรพวกนั้นนะคะ นี่ค่ะ ป้ากวางจะถอนเอาพวกเสาเนี่ย เอามาใช้ปีนี้ได้นะคะ สำหรับไอ้เสายาวเสาสั้นเนี่ย ป้ากวางเอามาไว้ให้ต้นไม้ที่เป็นเครือพวกถั่วพวกอะไรเขายืนเขาเกาะเนาะค่ะเนาะ ปีนี้ป้ากวางก็จะถอนออกแล้วก็จะเก็บไว้ เอาไว้ทำอีกค่ะ เพราะว่าป้ากวางไปตัดมาจากในป่าจ้ะพี่น้อง ใช้อุปกรณ์ที่หาได้ค่ะ ป้ากวางไม่ได้ซื้ออะไรให้มันยุ่งยากนะคะ การทำสวนผักก็ทำแค่ 5-6 เดือนก็ทำเพื่อความสนุกเพลิดเพลินจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันก็ดีนะคะเนาะ ปลูกผักปลูกอะไรกินไหมเหรอ เนี่ยค่ะ รื้อถอนออกให้หมดเลย พวกนี้จะเป็นพวกถั่วนะคะเนี่ย ซากถั่วทั้งหลายแหละ เดี๋ยวถ้าอีกวันหนึ่งป้ากวางก็จะทำการเผาค่ะ วันนี้เผาไม่ได้เพราะว่ามันมีลมจ้ะพี่น้องจ๋า มันไม่เหมาะ ป้ากวางต้องมารื้อถอนออกเฉยๆ ค่ะ ทำอย่างละนิดอย่างละหน่อยให้มันแล้วๆ ไปจ้ะ มันยังไม่ได้เวลาสำหรับดินที่จะปลูกนะคะ ตอนนี้ดินมันยังเย็นอยู่จ้ะพี่น้อง เตรียมพื้นดินไว้ เตรียมสถานที่ไว้เฉยๆ จ้ะ ตรงนี้เป็นข้าวโพดเก่าๆ นะคะ พวกซังข้าวโพด พวกต้นข้าวโพด เดี๋ยวจะทำการเผาจ้ะ ถอนออกให้หมดเลยพี่น้องเอ้ย มา กินจักหน่อยก่อน หิวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยไปต่อจ้า
สวัสดีจ้า กินแซ่บๆ ต่างแดนกับป้ากวางสาวโคราชในสวีเดนอีกแล้วเด้อพี่น้องจ้า วันนี้ป้ากวางพามากินรอบนอกค่ะ ที่เห็นนี่ก็คือชั้นใต้ดินห้องเก็บของจ้ะพี่น้อง ข้างหน้านู่นก็จะเป็นสวนนะคะเนาะ คือข้างนอกมันเป็นลมจ้ะพี่น้อง มันถ่ายข้างนอกแล้วเสียงลมมันเข้ากล้องมันจีไม่น่าดูจ้ะ ป้ากวางก็เลยมานั่งกินตรงนี้ มาพี่น้องจ๋า กินยำขนมจีนจ้ะ อุ้ย เหนื่อยพี่น้องเอ้ย ยังไม่ทันแล้วเลยจ้ะ ทำงานสวนพี่น้อง อือหือ พักข้าว กินข้าวกลางวันก่อนพี่น้องเอ้ย ยำขนมจีนจ้ะ ผักชี ผักชีลาว แล้วก็มีชะอมจ้ะพี่น้องเอ้ย มีมะระ แล้วก็มีลูกแรดิชจ้ะ แซ่บๆ เด้อพี่น้อง มา กินยำขนมจีนตาฉันเด้อแกเด้อ ใส่หนวดหมึกด้วยจ้ะ แล้วก็ใส่กุ้งลวก ตัวน้อยๆ จ้ะ หดหมดน่ะ ยำขนมจีนใส่ถั่วฝักยาวพี่น้อง วันนี้ใช้ช้อนเนาะค่ะเนาะ ช้อนส้อมจักหน่อยแกเอ้ย หยุมมือไม่ได้ดอกแกเอ้ย มันเปี้ยน กรอบกรอบ อุณหภูมิก็ยังแบบ ยังเย็นๆ อยู่จ้ะพี่น้อง อุณหภูมิ 6 องศาจ้ะ มีแสงแดดอยู่จ้ะ ยังปลูกผักไม่ได้หรอกค่ะตอนนี้พี่น้อง แต่ว่าเตรียมแปลงจ้ะพี่น้อง ดู หอมข้าวคั่ว ได้ยินเสียงนกเสียงกาไหมพี่น้อง แซ่บเลยเอ้ย เมียฝรั่งต่างแดน อยู่แถวบ้านนอกพี่น้องจ๋า ปลูกพริก ปลูกผักกินจ้ะเอ้ย นานๆ จะได้เข้าเมืองจักที ส่วนมากป้า kwang ก็จะอยู่แบบธรรมชาติแบบนี้แหละพี่น้อง มันก็มีความสุขไปอีกแบบนะจ๊ะเนาะ หนวดปลาหมึก หนวดปลาหมึกกะตอย แรดิชป้า kwang ก็ปลูกนะคะเนี่ย แรดิซ่าปลูกง่ายพี่น้อง เสียงนกอะไรเนาะ มะเขือเปราะก็มา อ่อนๆ เลย มันยังหนาวอยู่ ป้า kwang ใส่เสื้อกันหนาวนะจ๊ะเนี่ย สองส่วน กรอบพี่น้อง ผักชีลาว ผักชีเลือด ถ้าถึงเวลาปลูกผักแล้วนี่ หน้าร้อนป้ากวางไม่ค่อยได้ซื้อผักกิน แต่ตอนนี้ยังซื้อกินอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บ อู้ อิ่มพี่น้องเอ้ย ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะไปลุยงานต่อละพี่น้องเอ้ย ช่วงบ่าย เอาให้มันแล้วสักวันนี้ ขอบคุณจ้า ไปละจ้า